ต่อไปคณะครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่านก็ นั่งภาวนาฟังธรรมร่วมกัน คณะครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกเป็นวันประถมบท เป็นวันเริ่มต้นในการที่เราทั้งหลายทั้งปวง จะได้น้อมกายน้อมวาจาน้อมใจ เข้ามาสู่ร่มศีลร่มธรรม ร่มของพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะได้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดคุณงามความดี เกิดเป็นบารมีเพื่อที่จะน้อมบุญน้อมกุศลนั้น ถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปริตยากร ซึ่งเป็นบุรพาจารย์ เนื่องในครบ วันชาตการ เก้าสิบสอง ปีของพระเดชพระคุณท่าน นอกจากนั้นแล้วคณะครูบาอาจารย์ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็จะได้สร้างสมอบรมคุณงามความดี อบรมทานอบรมศีล อบรมสมาธิ อบรมวิปัสสนาอบรมมรรคผลพระนิพพานให้เกิดขึ้นในขันธสันดาน อันจะเป็นบารมีติดตามตนไปในสัมปรายภพข้างหน้า นอกจากนั้นแล้วคณะครูบาอาจารย์ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็จะมีโอกาสได้แผ่วิบากผลบุญอันเกิดขึ้นจากการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ไปหาปู่ตาย่ายาย ญาติพี่น้องทั้งหลายมีพ่อแม่เป็นต้นที่ล่วงลับไปแล้ว ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ยังชนทั้งหลายเหล่านั้นให้ได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาลขึ้นมา ก็เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมในงานชาตการในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นประถมบทในวันชาตการนั้นก็จะได้กล่าวถึง ภูมิของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คำว่าชาตการก็คือการเป็นที่เกิด การเป็นที่เกิดของผู้ใด การเป็นที่เกิดของ หลวงพ่อบุญเรืองสารโท หรือว่า พระราชปริตยากร ถือว่าท่านเป็น ผู้ที่เป็นบุรพาจารย์ ในการสร้างวัดพิชโสภารามของเรามา ท่านก็ได้เกิดอยู่ที่บ้านตาแหลวนะ ในพศ สองสี่เจ็ดหกถ้าเรานับย้อนไปก็สองสี่เจ็ดหก ถ้านับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ได้เก้าสิบสองปี หลังจากนั้นมาท่านก็ ติดตามบิดามารดา มาอยู่ที่บ้านอีเติง อันนี้ถือว่าเป็นการเกิดนะเป็นการเกิดครั้งแรก ของ พระเดชพระคุณท่าน การเกิดครั้งแรกนั้นนะคือการเกิดจากท้องของมารดา ซึ่งอาศัย ธาตุของโยมพ่อแล้วก็ธาตุของโยมแม่เนี่ย บวกกัน ท่านกล่าวว่าปฏิสนธิวิญญาณจิตก็เกิดขึ้นในขณะนั้นนะไม่ก่อนไม่หลังกัน ในขณะที่ ธาตุของบิดาไป ผสมกับธาตุของมารดา ปฏิสนธิวิญญาณจิตก็เกิดขึ้นมาในขณะนั้น เรียกว่าสัตว์บังเกิดในครรภ์ขึ้นในขณะนั้น หลังจากนั้นมาก็ โตวันโตคืนมา จนครบเก้าเดือนสิบเดือน อันนี้เรียกว่า เป็นการเกิดจากท้องของมารดา ส่วนการ เกิดครั้งที่สอง ก็คือการเกิดด้วยการอุปสมบท เป็นพระภิกษุภาวะในพระพุทธศาสนา เรียกว่าเกิดด้วยการสวดยติจตุตกรรมวาจา สำเร็จเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาขึ้นมาได้ เราจะสำเร็จเป็นพระสงฆ์เป็นที่กราบไหว้เป็นเนื้อนาบุญ ของญาติของโยมเนี่ย เราสำเร็จได้ด้วยการสวด จตุตกรรมวาจา ขณะที่เราสวดโสภาสยะจบลงไปนั่นแหละ ครั้งที่สามเราสวดจบลงไปนั่นแหละ ความเป็นพระภิกษุภาวะในพุทธศาสนา ก็เกิดขึ้นมา แต่ว่าเป็นการเกิดครั้งที่สองขึ้นมา แต่ว่าเกิดโดยความเป็นภิกษุ ในพระพุทธศาสนา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเกิดครั้งที่สองนะ นี่เป็นการเกิดครั้งที่สอง แต่ในอัตภาพเดียวกัน การเกิดครั้งแรกเป็นการเกิด ด้วยรูปกาย คือเกิดขึ้นมา ด้วย รูปธรรมเหมือนกันกับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ พระองค์ทรงคลอด จากพระอุทรของ พระนางสิริมายาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าพระองค์ทรงประสูติในรูปกาย ส่วนการเกิดใน ความเป็นนักบวชนะ ก็ตอนที่พระองค์ทรง อายุยี่สิบเก้าปี อายุยี่สิบเก้าปีพระองค์ก็ทรงออกบวช อธิษฐานเป็นเพศของนักบวชอยู่ที่แม่น้ำอโนมาเนี่ย ในอายุยี่สิบเก้าปี อันนี้ก็ถือว่าท่านเกิดโดยความเป็นนักบวช เพราะว่าพระองค์ทรงอธิษฐานจิตแล้ว นอกจากนั้นแล้วพระองค์ทรงเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็ตอนที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีหกปี จน อายุได้สามสิบห้าพรรษานะ นี่พระองค์ก็ทรงได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเกิดครั้งที่สาม เป็นการเกิด ด้วยความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยากรของพวกเราทั้งหลายทั้งปวงก็เหมือนกัน ในการเกิดครั้งที่สองก็อายุครบยี่สิบปี ก็ได้ออกบวช นะเมื่อออกบวชเป็นพระภิกษุ เมื่อเป็นภิกษุ แล้วก็ถือว่าเป็นการเกิดครั้งที่สอง นอกจากนั้นแล้วก็มีการเกิดครั้งที่สาม การเกิดครั้งที่สามนั้นก็คือ เกิดด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม เกิดด้วยการ ยังมรรคผลพระนิพพานให้เกิดขึ้นมา แต่ว่าตายจาก ภิกษุสงฆ์ที่เป็นปุถุชน แล้วก็กลายเป็นอริยชนขึ้นมา แต่ว่าเป็นอริยบุคคลขึ้นมาในพุทธศาสนาของเรา อันนี้เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมที่ วัดพิชโสภารามของเรานี่นะ การประพฤติปฏิบัติธรรม ใน ตอนสุดท้าย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านกล่าวว่าท่านประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดพิชโสภารามของเรา นะการประพฤติปฏิบัติธรรมก็สามารถผ่านการประพฤติปฏิบัติธรรมต่างๆไปได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเกิด ในครั้งที่สาม เพราะฉะนั้นการเกิดในครั้งที่สามนั้นเกิดในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราจึงมาระลึกนึกถึง การเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่ มีการเกิดเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า ทุกขาชาติปุนัปปุนัง ในการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไป ในการเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์ล่ำไป เพราะว่าเราเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเรา ไม่มีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเครื่องรักษาจิตรักษาใจของเรา เราไม่มีธรรมเป็นเครื่องปกครองจิตปกครองใจของเรา เราก็ต้องทำไปตามความโกรธความโลภความหลงราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปาทานต่างๆนี่ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา ความทุกข์นั้นมันเกิดขึ้นมาจากจิตใจของเรา ที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนไม่ได้อบไม่ได้รม ก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นมานะ เพราะว่าจิตของเราไปยึดกับความดี ความไม่ดี ยึดกับรูปยึดกับเสียงยึดกับกลิ่นกับรสกับสัมผัสกับธรรมอารมณ์ต่างๆจิตของเราไปยึดกับความโกรธความโลภความหลงราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปาทานเป็นต้น นี่ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันเกิดความทุกข์ขึ้นมา ดังที่โบราณท่านกล่าวไว้ว่าทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดเพราะปล่อย เหตุทุกข์มีเพราะยึดเรายึดสิ่งใด มันก็เป็นทุกข์สิ่งนั้นนะ ยึดลูกยึดหลานเราก็เป็นทุกข์เพราะลูกเพราะหลาน กลัวเขาจะไม่ได้ดี กลัวเขาจะไม่เจริญรุ่งเรืองกลัวเขาจะเลี้ยงตัวเองของเขาไม่ได้ กลัวเขาจะไปทำบาปทำกรรม ทำผิดกฎหมายติดคุกติดตารางอะไรต่างๆนี่มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา ถ้าเราไปยึดในทรัพย์สินเงินทองต่างๆเราก็เป็นทุกข์เพราะทรัพย์สินเงินทอง กลัวทรัพย์สินที่เรามีอยู่นี้มันจะ มีความเสื่อมไป กลัวทรัพย์สินที่เรามีอยู่นี้เนี่ยมันจะหมดไป มันจะสิ้นไป นี่ก็เกิดความกังวลเกิดความวิตก เกิดความทุกข์ขึ้นมา นี่เรายึดสิ่งใด มันก็เป็นทุกข์สิ่งนั้นนะ แต่ถ้าเรา เอาหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปกครองจิตมาปกครองใจของเรา เราพยายาม กำหนดรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้น ให้เห็นตามความเป็นจริง เรายึดลูกยึดหลาน เราก็กำหนดตามความเป็นจริง ว่าลูกหลานที่เรายึดเนี่ย เขาก็มาเพราะกรรมของเขา เราก็มาเพราะกรรมของเรา นี่เราจะไปยึดลูกยึดหลานมันก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการกำหนดนะ เวลามาประพฤติปฏิบัติธรรมท่านจึงให้กำหนด เวลาเห็นก็กำหนดเห็นหนอ เห็นหนอ เวลาได้ยินก็กำหนดได้ยินหนอ ได้ยินหนอเนี่ย เพื่อที่จะตัด อุปาทานทั้งหลายทั้งปวงนะไม่ให้เกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่กำหนดเนี่ย บางครั้งบางคราวเห็นแล้วก็เกิดความชอบใจขึ้นมาเกิดความพอใจขึ้นมา เพราะฉะนั้น พระวิปัสสนาจารย์ก็ดีอาจารย์ผู้สอนกรรมฐานก็ดีเนี่ย จึงให้เรากำหนด ถ้าเรากำหนดเห็นหนอเห็นหนอหรือได้ยินหนอได้ยินหนอเนี่ยนะ ความปรุงแต่งในสังขารทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เกิดขึ้นมา ในใจของเรามันก็สบายสบาย เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าทุกมีเพราะยึดทุกยืดเพราะอยากทุกยืดเพราะอยากในที่นี้ หมายความว่า อยากได้อยากดีอยากมีอยากเด่นอยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงาม อยากทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ถือว่าเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นั้นมันยืดยาวขึ้นมา ถ้าเราอยากร่ำอยากรวย ก็ต้องขนขวายนะ ทำมาหากิน ทำการงานต่างๆด้วยความลำบาก บางครั้งก็หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอาบเหงื่อตางน้ำ นอนกลางดินกินกลางหญ้าบาแบกหลังหนุนอะไรต่างๆลำบากลำบน นี่กว่าที่จะร่ำจะรวยเนี่ยลำบากลำบนนะ ทุกมีเพราะยืดนะมันยืดมันยาวอย่างนี้นะ บางคนทำมาหากินนู้น ตั้งแต่เติบโตมาจนเท่าทุกวันนี้ก็ยังไม่รวยก็มีนะ เนี่ยมันลำบากลำบนอย่างนี้นะอยากรวยนะ เพราะฉะนั้น เราอยากสิ่งใดเนี่ย มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ความทุกข์นั้นมันยืดมันยาวนะ บางคนก็อยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์ บางคนก็อยากเป็น ผู้ที่มีชื่อมีเสียงมีเกียรติยศ ทำให้คนนับหน้าถือตาอะไรทำนองนี้มันก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ในที่นี้ก็หมายความว่าพลอยยินดีนะ พลอยยินดี ในลูกในหลานพลอยยินดีในทรัพย์สมบัติ พลอยยินดีในยศถาบรรดาศักดิ์ของตน บุคคลผู้มียศก็พอยินดีในยศ เป็นนายร้อยก็ดีเป็นนายพันก็ดีเป็นนายพลก็ดี ก็ยินดีในยศของตนเองพอยินดีกับยศของตนเอง ลืมไปว่ายศที่เขาให้นั้นน่ะ เป็นของชั่วคราวนะ ยศที่ให้น่ะเป็นของชั่วคราวเป็นของที่ ตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเราไป ยึดอยู่ในยศนั้นเนี่ย ไม่ช้าไม่นาน เราเกษียณ จากราชการเนี่ย เป็นรัฐมนตรีก็ดีนายกรัฐมนตรีก็ดี ก็หมดไปตามวาระ เป็นผู้ว่าก็ดีเป็นนายอำเภอก็ดี ก็ หมดวาระคือ เกษียณไปเนี่ย บางคนบางท่านก็เป็นทุกข์นะ คนที่เคยเคารพเขาก็ไม่เคารพ คนที่เคย นอบน้อมก็ไม่นอบน้อมนี่ในลักษณะอย่างนี้นะแต่ว่า ทุกข์มากเพราะพลอยนะ พอยินดีในสิ่งต่างๆ ทุกข์น้อยเพราะหยุดกว่านี้ทุกข์น้อยเพราะหยุดในที่นี้หมายความว่า หยุดการกระทำบาปทางกาย หยุดกระทำบาปทางวาจา หยุดกระทำบาปทางใจนะ แต่ในที่นี้เนี่ย หมายเอา จิตของเรานั้นอยู่ในอารมณ์ที่เป็นสมาธิ ผู้ใดมีสมาธิเนี่ยทุกข์มันจะน้อยนะ ทุกข์มันจะน้อยลงไป ทำไมผู้ที่มีสมาธินั้นทุกข์จึงน้อย เพราะว่าบุคคลผู้ที่ภาวนาจิตใจตั้งมั่นอยู่ในสมาธิสมาบัติเนี่ย ก็สามารถละนิวรณธรรมทั้งห้าประการ สามารถที่จะละความพอใจในรูปพอใจในเสียงพอใจในกลิ่นในรสในสัมผัสได้ นี่ถ้าจิตใจมันตั้งมั่นเป็นสมาธิมันเป็นอย่างนี้นะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถละพยาบาทได้นะ ความโกรธความปองร้าย ความเพ่งโทษที่จะทำร้ายคนอื่นเนี่ย บุคคลผู้ที่อยู่ใน อารมณ์ของสมาธิเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นมานะ นอกจากนั้นก็ สามารถที่จะละ พวกถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหาวนอน ความเสื่องซึมนั้นได้นะ สามารถที่จะละวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยต่างๆนี่แต่ก่อนโน้นเราสงสัยในเรื่องพุทธเจ้าสงสัยในเรื่องพระธรรม สงสัยในเรื่องพระสงฆ์เนี่ย สงสัยในเรื่องบุญเรื่องบาปต่างๆนี่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมจิตใจ มันตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรมเนี่ย ความสงสัยมันก็ไม่เกิดขึ้นมานะ เพราะว่าความสงสัยนั้นมันเกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง เมื่อจิตใจของเราไม่มีการปรุงแต่งเนี่ย ความสงสัยมันก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ เนี่ยมันก็สงบระงับไป ถึงมันจะยังมีอยู่แต่มันก็สงบระงับไป ทุกน้อยเพราะหยุดทุกหลุดเพราะปล่อย ทุกหลุดเพราะปล่อยในที่นี้ ก็หมายถึงว่า เราทั้งหลายทั้งปวง ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน การเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นเราพิจารณาตาม ที่พระองค์ทรงตรัสสอนพาหิยะทารุจริยะเนี่ย ว่าเห็นสักแต่ว่าได้เห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน คือเราเห็นแล้วเราก็ปล่อยวางไป กำหนดเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราได้ฟังสิ่งใด เราก็สักแต่ว่าได้ฟังเสียงหนอเสียงหนอ ให้พิจารณาว่าเสียงนั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่เรียกว่าเป็นการเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน ผู้ใดเจริญวิปัสสนา กรรมฐาน อย่างนี้แหละ ผู้นั้นก็จะปล่อยอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ปล่อยรูปปล่อยเสียงปล่อยกลิ่นปล่อยรสปล่อยสัมผัสปล่อยธรรมอารมณ์ต่างๆไม่ยึดมั่นถือมั่นเหมือนคนทั่วไปนะ คนที่ไม่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อได้เห็นรูป เสียงกลิ่นรสต่างๆ ก็พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง ยึดด้วย ความพอใจบ้างยึดด้วยความไม่พอใจบ้าง นี่ก็เป็นความยึดเหมือนกันนะ แต่ว่าบุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นนะ เมื่อประสบกับอารมณ์เหล่านี้แล้วก็จะปล่อยวางนะ ปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ยึดมั่นถือมั่น นี่เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกับคณะครูบาอาจารย์ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มา ประพฤติปฏิบัติธรรมนี้เนี่ย ถือว่าเรามาปล่อยวาง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะ ให้เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็ ปล่อยวาง เราลำบากลำบนในการทำมาหากินเราลำบากลำบน ในเรื่องครอบเรื่องครัวมาเนี่ย พอมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ปล่อยวางสิ่งทั้งหลายทั้งปวงกำหนด อารมณ์ให้ทันปัจจุบันธรรม เมื่อเรากำหนดอารมณ์ให้ทันปัจจุบันธรรม จิตใจของเราไม่ยึดมั่นอยู่ในอารมณ์ต่างๆแล้วเนี่ย ใจของเรามันก็เป็นกลางนะ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเราไม่ยึดมั่นในอารมณ์ต่างๆแล้วใจของเรามันก็เป็นกลาง เมื่อใจของเรามันเป็นกลางนั้นแหละ ใจของเรามันจึงจะบริสุทธิ์บริบูรณ์ขึ้นมาได้ คือจิตใจของเรามันจะบริสุทธิ์ขึ้นมาได้เพราะไม่ปรุงแต่งในอารมณ์ต่างๆเมื่อจิตใจของเรามันบริสุทธิ์ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นตามความเป็นจริงนั้นแหละก็ถือว่าเป็นการเห็นรูปเห็นนามมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพราะฉะนั้นคณะครูบาอาจารย์ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดถึงญาติโยม ทุกท่านทุกคน ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้จริงๆ ก็คือบุญคือกุศลนะ ทานก็เป็นที่พึ่งได้ แต่เป็นที่พึ่งในการเวียนว่ายตายเกิดไม่ให้เราลำบากลำบน ในการเกิดในวัฏสงสาร ศีลก็เป็นที่พึ่งของเราได้แต่เป็นที่พึ่งทำให้เรานั้น มีสุขภาพแข็งแรง มีร่างกายสดสวยงดงาม แต่ไม่สามารถที่ทำให้เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ สมาธิก็เป็นที่พึ่งของเราได้ แต่ว่าเป็นที่พึ่งชั่วครั้งชั่วคราว เป็นที่พึ่งช่วงระยะเวลาเท่านั้นเอง ถึงว่าเราจะไปเกิดในพรหมโลก มีอายุยืนยาวนานขนาดไหนก็ตาม แต่เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในห้วงมหรรณพภพสงสารอีกเหมือนเดิม สิ่งที่เป็นที่พึ่งที่ถาวรมั่นคง เป็นที่พึ่งอันเกษม ก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะ ที่พึ่งอันเกษมก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนโน้น ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานนั่นแหละ จึงเป็นที่พึ่งอันเกษม เหมือนกับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ของเราท่านพาลูกศิษย์ลูกหาดำเนินมานั่นแหละ นี่ท่านให้ที่พึ่งทั้งการให้ทาน ท่านให้ที่พึ่งทั้งการรักษาศีล ท่านให้ที่พึ่งทั้งการเจริญ สมถกรรมฐานแล้วก็ท่านให้ที่พึ่งทั้งการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แปลว่าให้ที่พึ่งทั้งที่เป็นมรรคเป็นผลเป็นพระนิพพาน นี่เพราะฉะนั้น ก็ขอให้คณะครูบาอาจารย์ญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมไปนับตั้งแต่วันนี้ไปโน่นเนี่ย จนไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม วันนี้อาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนาสาธุการในท้ายที่สุดนี้ ก็ขอให้คณะครูบาอาจารย์ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ จงเจริญด้วย ศีลจงเจริญด้วยสมาธิ จงเจริญด้วยวิปัสสนาสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมจนรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งมรรคผลพระนิพพาน ในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ